กระดูกสามข้อมีปัญหาค่ะ อ่ากระดูกคอข้อที่ห้าทรุด แล้วก็ถัดลงมาเอียงนิดนึง
อืม อืม
แล้วก็มาอีกข้อหนึ่งก็ยุบตัวนิดนึง และเส้นเอ็นนะคะ อาจารย์
อืม
คือหนูดูแลลูกหกปี ลูกที่พิการหนูก็ต้องยกดูแลเขาอย่างเงี้ย มันทำให้เส้นเนี่ย มันเข้าไปชิดกระดูก ก็เลยทำให้ปวด
อืม
หนูก็เมื่อเป็นหมอบอกให้ไปเข้าเครื่องสแกนแล้วเตรียมผ่าตัด
อืม อืม อืม
หนูบอกหมอว่าหนูไม่ผ่าตัด การผ่าตัดคือวิธีการสุดท้ายที่หนูจะทำ
อืม อือฮึ
แล้วหนูก็รักษาตัวเอง แรกๆก็เหมือนกับว่า อืม ดูเหมือนเฉยๆอยู่หนึ่งหนูทำน้ำมนต์กิน สองหนูเอาน้ำมันเลียงผาที่หนูมีอยู่ที่บ้านมานั่งเสก
อืม
กี่จบหนูสวดไปเลยอาจารย์สวดแบบ นึกถึงครูบาอาจารย์แล้วก็สวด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 เอาน้ำมันเนี้ยมาทาข้างหลัง
อืม
ประมาณสามวัน หนูไปจับกระดูกให้หมอที่จับกระดูกเป็นนะคะ
อืม อืม
ไปจับกระดูกให้เขาบอกว่า กระดูกหนูดีขึ้นมาก คือเหมือนกับว่าเหมือนเกือบเกือบจะหาย
อืม
เหลือเพียงแค่เส้นเอ็นที่มันยังชิดกระดูกอยู่
อืม
ค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าจากที่เราแบบเอ้ยยังเหมือนเฉยๆตอนนี้ความรู้สึกคือมันมันมันเต็มร้อยมากค่ะอาจารย์
เออ
เต็มร้อยมากเลยกล้าพูดกับคนอื่นว่า เออ มันดีขึ้นจริงๆอ่ะขนาดหมอที่จับกระดูกยังพูดเลยว่า เป็นไปได้ไงแค่สามวัน
อืม
กระดูกหนูดีขึ้นอ่ะ และตอนนี้หนูหนูคิดว่า
อืม
มันปกติอะค่ะอาจารย์
เออๆ
ก็ดีใจปลื้มใจมากๆเลย ชื่อนางสาวกิติยาพวงพานะคะ เป็นบัณฑิตเสกสารรุ่นที่ ยี่สิบเก้า ไปไหว้ครูมาที่บุรีรัมย์ไปด้วยตัวเอง
อา เออ
วันที่ สิบเอ็ด สิงหา
อา
ค่ะแล้วก็กลับมาก็มารักษาลูกที่พิการ
อา
แล้วก็เขาก็ดีขึ้น มีอยู่วันหนึ่งนะคะ
อืม
เขาจะชัก
อืม อืม
เขาจะชัก คือเขาเขาเป็นเขามีอาการ
อืม
หนูก็เป่า หนูไม่อยู่บ้าน
อืม
อ่า แม่บ้านโทรมา เปิด เปิด เปิดวิดีโอคอล หนูก็เป่าออนไลน์เลย หนูไม่รู้จะเอาอะไรเป่า หนูเอามือ แล้วหนูก็ลูบหนูอยู่ในโทรศัพท์งี้
อา
หนูก็เป่า หนูก็คาถาได้ หนูก็พัดพัดใช้มือเลยค่ะ ไม่ได้ใช้พัดเลย เพราะตอนนั้นมันฉุกเฉิน
อืม
ก็เป่าพัดให้เขาทางโทรศัพท์ หนูอยู่ต่างจังหวัด ก็
อืม
เออเขาก็ดี เขาก็ไม่ชัก
เออ
เขาก็ไม่ชักจากที่แบบต้องอย่างนี้เลย
เขากำลังจะ อ่ากำลังอย่างงี้
ใช่เขากำลัง
ซึ่งถ้าอย่างงี้มันก็
คือไปแล้วทีนี้เขาพอเขาบอกว่าเขาจะมีอาการกำลังมีอาการปุ๊บหนูก็เป่าเลย
อา
อ่าใช้ใช้บท
อืม
คือพัดก่อนของลูกนะคะ แล้วก็มาใช้บท อ่าที่ว่าดินน้ำลมไฟอะอาจารย์ที่ว่าธาตุอะให้ธาตุปรับธาตุเขาพอปรับธาตุเขาเสร็จ
อาๆ อืม ปรับธาตุ
หนูก็ทะ
ธาตุจึงให้กูตั้ง
อ่าทะบททะตามไปเลย
อาดับพิษร้อน ดับไฟนรก
ค่ะดับอ่าดับตรงนั้นให้เขาให้ธาตุเขาปกติ เสร็จแล้วก็ถึงนมะนมะเสร็จก็พุทธังรักษาธรรมังเป็นยัง
อืม อืม อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ช่วย ให้กลับแล้วก็เอ่ยชื่อเขา
อืม อืม
อุ้ยทำอ่ะ
อืม
ทำแบบ แบบมัน มันต้องแบบนี้อาจารย์ต้องอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า
เต็มร้อยเลยอ่ะ
อ่า
ค่ะ ก็
อ่า
สำเร็จสำลิดผล
ดีใจด้วยนะดีใจด้วยสำเร็จ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์นะคะที่มาเยี่ยมที่ระยอง
อ่าอ่า สาธุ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 
สาธุค่ะ